ส่วนแกนนำกลุ่ม My Freedom เอฟ อาร์ วี นะคะได้ยื่นเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณายกคำร้องกรณีที่พรรคประชาธิปัตย์ร้องเรียนว่าการเลือกตั้งทั่วไปเมื่อวันที่สองกุมภาพันธ์นั้นเป็นโมฆะเนื่องจากเป็นการละเมิดสิทธิเสรีภาพของประชาชน นางชัญญาชำนาญกุลแกนนำกลุ่ม My Freedom เอฟ อาร์ วี เรียกร้องให้ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญพิจารณายกคำร้องกรณีที่นายวิรัตกัลยาสิริทีมกฎหมายพรรคประชาธิปัตย์ยื่นเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าการเลือกตั้งทั่วไปเมื่อวันที่สองกุมภาพันธ์เป็นโมฆะ เนื่องจากการเลือกตั้งทั่วไปเมื่อวันที่สองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมามีผู้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งมากกว่า ยี่สิบ ล้านคนถือเป็นการแสดงบทบาทหน้าที่และสิทธิพลเมืองตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญภายใต้ระบอบประชาธิปไตย ดังนั้นการที่นายวิรัตและพวกยื่นเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าการเลือกตั้งทั่วไปเป็นโมฆะเท่ากับไม่เคารพสิทธิของประชาชนและยังเป็นการแสดงพฤติกรรมละเมิดสิทธิเสรีภาพของคนทั้งประเทศนำไปสู่การล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตย จึงเรียกร้องให้ประชาชนที่ไปใช้สิทธิเลือกตั้งร่วมกันปกป้องสิทธิเสรีภาพของตนเองรวมทั้งขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาเรื่องดังกล่าวอย่างเป็นธรรมด้วย
เราปฏิบัติตามพระราชกฤษฎีกาคือไปเลือกตั้ง เมื่อไปเลือกตั้งแล้ว ประชาชน ยี่สิบ กว่าล้านเสียงที่ออกมาเลือกตั้งนั้น ถือว่าเป็นผู้ที่ทำหน้าที่ของพลเมืองที่ดี เพราะฉะนั้นการไปเลือกตั้งด้วยเหตุผล ข้อกฎหมาย แล้วก็การปฏิบัติหน้าที่ถือว่าชอบแล้วของประชาชน ดังนั้นคนที่เห็นต่างและจะให้ผลการเลือกตั้งเป็นโมฆะเนี่ยถือว่าไม่แฟร์ไม่ยุติธรรมกับกับประชาชน เพราะ เพราะว่า คนที่ คิดว่าการโมฆะหรือการ ยี่สิบ ล้านเสียงเนี่ยมันไม่ควรที่จะได้ใช้ผลประโยชน์ต่อไปทางการเมืองเนี่ย คิดว่าไม่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นผลที่คาดหวังเชื่อว่าประชาชนอีก ยี่สิบ กว่าล้านเสียงจะเป็นกำลังใจให้เราในการที่จะรณรงค์ต่อไปเราจะรณรงค์ปกป้องสิทธิ ยี่สิบ กว่าล้านเสียงของเรา แล้วเชิญชวนพี่น้องด้วยว่าถ้าเราเป็นผู้ที่ไปใช้สิทธิ์ในวันนั้น เราควรจะปกป้องสิทธิ์ของเรา เพราะบางคนเนี่ยตะเกียกตะกายไปนะคะ บางคนอยู่กรุงเทพต้องนั่งรถไปศรีสะเกษไปพะเยาไปแล้วก็ไม่ได้ว่าไปแป๊บเดียวกลับไปกลับต้องใช้เวลาถึงสองวัน เพราะฉะนั้นนี่คือความรักประชาธิปไตย
นางชัญญาระบุด้วยว่าการจะเดินจะมีการเดินรณรงค์ปกป้องสิทธิ์ในการเลือกตั้งต่อไปโดยจะเปิดเวทีปราศัยและจัดกิจกรรมเชิญชวนให้ประชาชนร่วมกันจุดเทียนจนกว่าจะมีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ